สำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา อยู่ภายใต้การดูแลของรองอธิการบดีฝ่ายบริหารจัดการเรียนรู้และประกันคุณภาพการศึกษาคือ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชัยฤทธิ์ ศิลาเดช โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์เสน่ห์ ระหว่างบ้าน เป็นที่ปรึกษางานด้านประกันคุณภาพ ผู้อำนวยการสำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา ผู้ช่วยศาสตราจารย์กิตติคม คาวีรัตน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา อาจารย์จริยะ วิโรจน์ อาจารย์จินตศักดิ์ กาญจนอโณทัย คณะกรรมการ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ลักตวรรณ ศิริถาภรณ์ อาจารย์พิมพา จันทาแล้ว อาจารย์วรินทร์ รัตนชง บุคลากรสายสนับสนุน นางสาวขัตติยา มีจันทร์ นางชุติมา ชงสกุล